ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการ Technical Focus นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ ก็มีผมกมลเดช ชูจิตต์ครับ นักวิเคราะห์หลักทรัพย์นะครับ ปัจจัยทางด้านเทคนิคนะครับ บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินดำเนินรายการ ก็เมื่อวาน set Index นะครับ ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้าจุดแปดห้า จุดนะครับ บวกไป หกจุดเจ็ดสาม จุดนะครับ บวกไป ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้วยปริมาณการซื้อขาย สี่หมื่นหกพันสิบแปด ล้านบาท ก็ ถือว่ากลับมาเล่นในแดนบวกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ลงไป test ระดับแนวรับที่เมื่อวานเราวางกันไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า จุดนะครับ ก็ลงมาที่บริเวณดังกล่าว แล้วก็เริ่มที่จะดีดตัวกลับขึ้นมานะครับ ทำปิดเป็นแท่งเขียวได้ ถึงแม้ว่าแท่งเทียนเองต้องบอกว่าเมื่อวานนี้คล้ายกับตัว Spinning Top นะครับ มีการ เรียกได้ว่ามีเรื่องของ Shadow เกิดขึ้นทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ ก็ เป็นลักษณะของการวัดนะครับแรงซื้อแรงขายอยู่นะก็ จุดสำคัญก็คือช่วงเช้าของวันนี้นะครับ ก็ มีความจำเป็นที่จะต้องรีบทำกลับขึ้นมาครับ ตัวของแท่งเทียนเองเริ่มที่จะขยับขึ้นมาใกล้กับบริเวณ อี เอ็ม เอ สิบ วันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวทางด้านซ้ายมือตัว set Index เองก็จะเห็นว่า เขาเล่นอยู่กับกรอบตัว flag นะครับ ก็การ เล่นเหนือที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จุดขึ้นไปก็จะเริ่มพลิกกลับมายืนเหนือ อี เอ็ม เอ สิบ วัน แล้วก็เริ่มที่จะเกิดการเบรกตัว flag ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ปริมาณการซื้อขายเองก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญที่ต้องมีความต่อเนื่องนะครับ ก็ ถ้าภาพเป็นเช่นนี้นะครับ ช่วงเช้าก็มีโอกาสที่จะขึ้นทดสอบบริเวณแนวต้านด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ ขยับขึ้นมาเล็กน้อย หนึ่งห้าสามห้า หนึ่งห้าสี่ศูนย์ ในเบื้องต้นนะครับ ก็ เป็นการที่เล่นลักษณะ Sideway up ขึ้นมาครับตัวแนวรับเองก็ยังเป็นการยกฐานสูงขึ้นอยู่นะครับที่แนวรับเดิมนะหนึ่งห้าหนึ่งห้า หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งนั่นเอง ครับก็ภาพ Set Index เองก็ในวันนี้มีโอกาสที่จะเล่นเป็น Sideway up เพื่อขึ้นทดสอบแนวต้านด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวของ set ห้าสิบ ทางด้านขวามือก็มีภาพคล้ายคลึงกันกับ Set Index นะครับก็ เป็น Spinning Top เหมือนกันนะเริ่มดีดตัวจากตัวแนวรับนะครับที่วางกันเอาไว้นะครับก็ มีโอกาสที่จะขึ้นทดสอบบริเวณ เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าห้า เหมือนกันนะครับก็ โดยแนวรับเองยังใกล้เคียงเดิมอยู่ที่ เก้าสามสาม เก้าสามศูนย์ นั่นเองสำหรับตัว set ห้าสิบ นะครับ ก็ภาพโดยรวมวันนี้ก็เป็นการลุ้นขยับขึ้นต่อนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัว Indicators กันบ้างนะครับตัวของ Set Index เองก็ ทั้ง ต้องบอกว่าตลาดเองยังไม่สามารถจากนับจากราคาปิดเมื่อวานนะครับยังไม่สามารถที่จะยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สิบ วัน ห้าสิบ วัน สองร้อย วันได้แต่ถ้าวันนี้เริ่มที่จะยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สิบ วันก็จะจะมีโมเมนตัมเชิงบวกเข้ามานะครับทางด้าน set ห้าสิบ เองก็เริ่มที่จะพลิกกลับมายืน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันแล้วนะครับแต่ยังต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สิบ วันและ สองร้อย วันอยู่ครับ จุดที่เป็นบวกก็คือตัวทั้ง Set Index และ set ห้าสิบ เองก็ ยืนเหนือตัว วี ดับเบิลยู เอ พี ก็คือเป็นตัวต้นต้นทุนค่าเฉลี่ยผู้เล่นนะครับที่ อย่างตัว Set Index เองก็ต้นทุนเมื่อวานนี้อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง จุดก็ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า จุดก็ถือว่า มีโมเมนตัมเชิงบวกนะครับนำอยู่นะครับแล้วก็ตัวของ indicators ต่างๆนะครับอย่างเช่นตัว Stochastic นะครับยังเป็นอยู่ในโซนที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะเริ่มที่จะ oversold เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัว อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มที่จะพลิกกลับมาเป็นบวกสำหรับ Set Index นะครับก็เป็นตัวที่สนับสนุนให้อีกแรงหนึ่งนะครับ ปริมาณการซื้อขายยังถือว่ายังไม่ได้เด่นนะครับแต่ก็เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่สำคัญที่ตัวปริมาณการซื้อขายต้องเร่งตัวขึ้นครับเหนือระดับ ห้าหมื่น ล้านครับก็จะเป็นแรงสนับสนุนอีกแรงหนึ่งเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นภาพ รวมของ Indicators นะครับทั้ง Set Index และ set ห้าสิบ นั่นเองนะ เอาเป็นที่มาที่ไปครับคาดการณ์แนวโน้มวันนี้ Set Index ก็แท่งเทียนนั้นมี Spinning Top มีการวัดแรงซื้อแรงขายนะครับแต่ว่า เริ่มเล่นเหนือระดับ วี ดับเบิลยู เอ พี นะครับก็ตัว อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี เป็นแรงส่งก็คือเป็น bullish นะครับก็มีโอกาสลุ้นดีดต่อนะครับตัวแนวต้าน หนึ่งห้าสามห้า หนึ่งห้าสี่ศูนย์ นั่นเองนะครับในเบื้องต้นนะครับตัวแนวรับ หนึ่งห้าหนึ่งห้า หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ set ห้าสิบ เองแนวต้านก็ เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าห้า นะครับแล้วก็แนวรับ เก้าสามสาม เก้าสามศูนย์ นั่นเองนะครับ คำแนะนำนะครับยังเช่นเดิมนะครับคนที่มี position นะครับ ที่เราแนะนำซื้อใน จังหวะที่อ่อนตัวตามแนวรับมาตลอดนะครับก็ แบ่งไม้ขายทำไรตามแนวต้านปกตินะครับ ส่วนนักลงทุนที่ไม่มี position ก็จังหวะที่ยังอ่อนตัวตามแนวรับก็ยังเป็นจังหวะซื้ออยู่นะครับ ก็ เป็นกลยุทธ์สำหรับวันนี้นั่นเองนะครับ ตัวของ หุ้นนะครับ หุ้นที่คาดว่าจะมีส่วนต่างในการเข้ามาเก็งกำไรต่อนะครับ ก็ ตัว K-Bank นะครับ เอส ซี บี นะครับ ที ที บี นะครับ ตัวของ Global Do Home นะครับ Plan B ปตท EA TOP เอส พี อาร์ ซี นะครับ Stake อมตะ Wish A นะครับ แบม MTC และสวัสดิ์นั่นเองก็ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นหุ้นในกลุ่ม Domestic เป็นหลักนะครับ ก็ Domestic ค่อนข้างที่จะเล่นเด่นระยะสั้นนะครับ ตัวของ sector นะครับที่คิดว่ายังเด่นระยะสั้นก็เป็น sector ค้าปลีกนั่นเอง ก็ติดตามรายละเอียดใน paper ได้นะครับ ก็ลักษณะของการเล่นก็เป็นลักษณะการซื้อเก็งกำไรนั่นเองนะครับ ตัวของ Stock in Trend วันนี้นะครับก็ GULF MTC EA แล้วก็ TOP นั่นเองนะครับ Trading Buy ซื้อเก็งกำไร สวัสดิ์ เจมาร์ท ไทยคม และ เอส ที พี ไอ นะครับ ก็ไปดูกันที่ หุ้นตัวแรกนะครับของ Stock in Trend ก็คือตัวของ GULF นั่นเอง GULF เองก็ปิดเมื่อวาน สี่สิบเก้า บาทนะครับ ปิด สี่สิบเก้า บาท แล้วก็เริ่มที่จะมีการเบรกตัวของ Flag ขึ้นมานะครับ แล้วก็พร้อมกับ Volume ที่ เร่งตัวขึ้นมาด้วยนะครับ ก็มีโอกาสที่ตัวของ GULF เองจะเล่นเป็นลักษณะของ Continue Pattern นะครับ แล้วก็เบรกขึ้นนะครับไป test อี เอ็ม เอ สองร้อย วันนะ มีเป้าหมายในการทำไรอยู่ที่ ห้าสิบจุดสองห้า ห้าสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะครับ ก็ภาพเป็นลักษณะของการเล่นแบบ Sideway Up ขึ้นมายกฐานสูงขึ้นมาต่อเนื่องครับ แนวรับ สี่สิบแปด ครับ สี่สิบเจ็ดจุดยี่ห้า นะครับ การหลุด สี่สิบเจ็ดจุดยี่ห้า ก็ต้องพิจารณา stop loss นะครับ นี่ก็เป็นหุ้นตัวของ GULF นั่นเอง ตัวของ MTC นะครับ MTC ก็เริ่มที่จะเล่นเด่นขึ้นมานะในระยะสั้นเริ่มที่จะเบรกตัว อี เอ็ม เอ สองร้อย วันขึ้นมานะเมื่อวานปิด สามสิบเก้าจุดยี่ห้า บาทนะไอ้ สามสิบเก้าจุดสองห้า นะครับ เป้าหมายในการทำกำไรนะครับ ก็ จะถูกขยับขึ้นมาที่โซนแนวต้านที่เป็นบริเวณยอดสูงด้านบนนะครับที่ สี่สิบจุดห้า สี่สิบเอ็ดจุดสองห้า ที่เป็น gap นั่นเอง นะครับ ก็เป็นการเล่นเก็งกำไร trading แล้วก็ตัวแนวรับนะครับขยับขึ้นนะครับมาที่ สามสิบแปด สามสิบเจ็ด ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ก็ volume ก็ ต้อง เริ่มที่จะเร่งตัวขึ้นแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ มากนักนะ แต่ ก็ต้องใช้การที่มีปริมาณการซื้อขายเนี่ยขยับขึ้นต่อเนื่องก็จะเป็นแรงสนับสนุนให้อีกแรงหนึ่งนะครับ ตัว Indicators เองก็เริ่มที่จะเป็นบวกหมดแล้วทั้ง อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี นั่นเองนะครับ ตัว กรณีที่หลุดนะครับแนวรับ สามสิบเจ็ดจุดยี่ห้า ก็ต้องพิจารณา stop loss ก่อน ตัวของ EA นะครับ EA ก็ เขานี่ตัวของเขาเองเริ่มที่จะเล่นเบรกตัว down trend line ขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ล่าสุดก็เริ่มที่จะพลิกกลับมายืน อี เอ็ม เอ สิบ วันได้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อวานปิด ห้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับ โอกาสที่ จะกลับมาเป็น โมเมนตัมเชิงบวก แล้วก็มีการเล่นเก็งกำไรเข้ามานั้นก็มีค่อนข้างสูงนะครับ เป้าหมายในการทำกำไรก็อยู่ที่บริเวณแนวต้านนะครับ โซนเดิมๆนะ หกสิบจุดห้า แล้วก็บริเวณยอดสูงที่ หกสิบสองจุดยี่ห้า นั่นเองนะครับ ตัวแนวรับยกสูงขึ้นมานะครับที่ ห้าสิบเจ็ดจุดยี่ห้า ห้าสิบหกจุดยี่ห้า ก็ต้องบอกว่า ตัว Indicator เองก็ อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นขยับขึ้นต่อเนื่องนะครับ ก็เป็น bullish sentiment ให้กับตัว EA นั่นเองนะครับ ตัวของตัวสุดท้ายนะเป็นตัว TOP นั่นเอง TOP เองก็ เป็นการเล่นกับ Uptrend Channel ขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ โอกาสที่ ในระยะสั้นนั้นลงมาพักฐานที่บริเวณ อี เอ็ม เอส สิบ วันนะครับ แล้วก็ เริ่มที่จะพลิกกลับมาขึ้นมายืนที่บริเวณดังกล่าวได้นะ เมื่อวานปิด ห้าสิบสองจุดห้า นะครับ โอกาสที่จะเล่นกลับไป โซนแนวต้านด้านบนก็มีค่อนข้างสูงนะครับ ตัวที่เป็นแนวต้านก็ ห้าสิบสามจุดเจ็ดห้า ห้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า ซึ่งเป็นบริเวณยอดสูงเดิมของเขานั่นเองนะครับ ตัวแนวรับ ขยับขึ้นมาที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ห้าสิบจุดห้า นะก็ การหลุด ห้าสิบจุดห้า ก็ต้อง พิจารณา stop loss ครับ ตัวของ Indicator เองยังสนับสนุนการแกว่งตัวขึ้นอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของ Technical Focus ในวันนี้นะครับ ก็เชิญพบกับรายการถัดไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ